สวัสดีครับ ผมชื่อไฮยีน่า วันนี้ผมกำลังจะไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะเช่นเคย ในขณะที่ผมกำลังออกจากบ้าน ทันใดนั้นเอง ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนสิงโตกำลังคำรามอยู่บนหัวผม ผมแหงนหน้าขึ้นมองบนท้องฟ้า ท้องฟ้ามืดครึ้มเป็นสีดำ ไม่ปลอดโปร่งเหมือนเช่นเคย น้องนัทเจ้าของของผมสังเกตเห็นท้องฟ้าเช่นกัน น้องนัทเลยพูดขึ้นมาว่า
สงสัยฝนจะตก ท่าทางจะอดเดินเล่นแล้วล่ะไฮยีน่า
ในขณะที่น้องนัทกำลังจะพาผมเข้าบ้าน จังหวะนั้นเอง ผมรีบวิ่งออกไปที่สวนสาธารณะทันที ก็ผมอยากเดินเล่นนี่นา ฝนเป็นใครหรอ ผมอยากรู้จัก แล้วทำไมฝนตก ผมจะต้องอดเดินเล่นด้วยล่ะ ผมจึงเดินเล่นอย่างสบายใจ โดยที่ไม่มีน้องนัทคอยตามดูผม ต่อมาไม่นานก็มีน้ำใสๆหล่นลงมาจากฟ้า เอ๊ะ หรือนี่จะเป็นฝนที่น้องนัทพูดถึงกันนะ ฝนตกใส่หัวของผมหนึ่งเม็ด แล้วก็ตกลงมาเรื่อยๆ จนตัวผมเปียกทั้งตัว ผมดีใจมาก ว้าว ดีใจจังเลย ฝนทำให้ผมเย็นสบาย เลยไปวิ่งเล่นท่ามกลางสายฝนอยู่พักใหญ่ หันไปเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งเดินถืออะไรบางอย่างบังฟ้าเอาไว้ พอเดินมาใกล้ๆ ถึงเห็นว่าเป็นน้องนัท น้องนัทพูดว่า
เอ้า ไฮยีน่า เดินหาซะทั่วเลย ตากฝนนานขนาดนี้ เดี๋ยวก็เป็นหวัดหรอก รีบเข้าร่มซะ
วันนี้ผมได้รู้จักกับฝนแล้ว ยินดีที่ได้รู้จักนะ สุดท้ายการเล่นน้ำฝนเป็นเวลานานในวันนี้ ก็ทำให้ผมไม่สบาย เป็นไข้หวัดจนได้ เฮ้อ ผมอดเดินเล่นหนึ่งอาทิตย์ เพราะคุณหมอสั่งห้ามและต้องกินยาขมๆ ผมไม่ชอบเลย เด็กๆทุกคนต้องระวังกันด้วยนะครับ อย่าตากฝน เดี๋ยวจะไม่สบายแบบผม ด้วยความปรารถนาดีจากไฮยีน่าครับ แล้วพบกับผมไฮยีน่าในตอนหน้านะครับ หากถูกใจช่วยกดติดตามในช่องนี้ด้วยนะครับ